โอ้บรรยากาศฮะ ยามเย็นๆนะหน้าโรงพยาบาลสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ฮะ นี่ มีน้ำพุ สวยๆ
ช่องจิตในสารพีท่านจะได้เรียนรู้กับเรื่องราวที่หลากหลายไปกับน้าเล็ก อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนการลงคลิปใหม่ๆ
สวัสดีครับวันนี้น้าเล็กมาพามาชม บรรยากาศนะยามเย็นๆที่ บ่อน้ำหน้าโรงพยาบาลสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ มีน้ำพุด้วย สวยๆงามๆนั่งชมแล้วก็ผ่อนคลายด้วย หลายคนก็เดินออกกำลังกายแถวนี้แหละ บางคนก็มาให้อาหารปลา พาลูกพาหลานมาให้อาหารปลาตรงนี้ ก็ถือว่าเป็นการผ่อนคลายฮะ พื้นที่ของโรงพยาบาลเราก็ถือว่า มีพื้นที่ค่อนข้างเยอะกว้างขวาง ไม่แออัดนะฮะ นี่ครับโรงพยาบาลสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ฮะ เห็นธง ธงชาติไทยนะมี ธงราชนาวีมีช้างอยู่อยู่ด้วย ก็เป็น สัญลักษณ์ของทหารเรือฮะนะ แล้วก็จะมี ธงประดับนะ นี่แหละ สัญลักษณ์ของ ทหารเรือฮะ บรรยากาศยามเย็นๆฮะนะ ก็บ่อน้ำหน้าโรงพยาบาลนะ ถือว่าบรรยากาศดีเลยฮะเนี่ย มีน้ำพุ หลายคนก็มาออกกำลังกายฮะนะมาให้อาหารปลามา เดินมาวิ่งนะ พาเด็กๆมาให้อาหารปลาอาหารเต่า เพลิดเพลินดีฮะเนี่ย พื้นที่ด้านหน้าของเราก็ถือว่า ร่มรื่นเหมือนกันฮะเพราะมี พืชตระกูลปาล์มฮะ พวกปาล์มฟอกเทลนะ ปาล์มฟ้านะ หรือว่าตาลฟ้าฮะนะอยู่ ริมบ่อน้ำ เสาธงก็จะเป็นวงเวียนฮะ นี่แหละ บรรยากาศบ่อน้ำโรงพยาบาลสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ กรมแพทย์ทหารเรือ ก็อยู่ที่ อำเภอสัตหีบนะตำบลภูตะหลวงอำเภอสัตหีบจังหวัดชลบุรีครับผม ครับผมสำหรับคลิปนี้นะเลยก็เก็บบรรยากาศมาฝากกัน ครับขอบคุณครับที่ติดตามรับชมนะเล็กกิตนัย Channel สวัสดีครับ